อำเภอพระนครศรีอยุธยา มีประชากรกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คน และมีประชากรแฝงประมาณ หนึ่งแสน คน สภาพปัจจุบันมีลักษณะเป็นสังคมเมืองมากขึ้น วิถีชีวิตของผู้คนล้วนเปลี่ยนแปลงไป โรคภัยและความเจ็บป่วยเรื้อรังส่วนใหญ่ เป็นผลมาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ต้องเร่งรีบ รับประทานอาหารที่ประกอบด้วยน้ำตาลและไขมันสูง เคลื่อนไหวร่างกายน้อยลง ขาดการออกกำลังกาย และมีความเครียด สี่แยกวัดพระญาติการาม เป็นแหล่งชุมชนที่หนาแน่นไปด้วยผู้คน รายรอบด้วยเส้นทางการคมนาคมที่สะดวก ประกอบด้วยพื้นที่ตำบลไผ่ลิง หมู่สอง หมู่ห้า และหมู่หก มีประชากรอาศัยอยู่ในพื้นที่จำนวน เก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบหก คน แต่มีประชากรแฝงอีกจำนวนมาก อาศัยอยู่ตามหอพัก ห้องเช่า บ้านเช่า เพื่อรับจ้างทำงานในสวนอุตสาหกรรมและแหล่งจ้างงานในเมือง เมื่อเจ็บป่วยคนที่อยู่ในเมืองมักถูกมองว่ามีโอกาสแสวงหาบริการทางการแพทย์ได้มากกว่าคนในชนบท แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนในเมืองจะไม่ป่วยหรือป่วยลดน้อยลงเลย โรคเรื้อรังยังคงเป็นปัญหาสุขภาพสำคัญของเขตเมือง ในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา จำนวนผู้ป่วยโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูงของอำเภอพระนครศรีอยุธยายังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้คนในเขตเมืองที่เจ็บป่วยหากไม่เลือกไปรับบริการที่โรงพยาบาล คลินิกต่างๆเป็นอีกทางเลือกที่ได้รับความนิยม เพราะคลินิกมีลักษณะเป็นสถานที่เล็กๆ บรรยากาศเป็นกันเอง เข้าถึงง่าย ได้พบหมอได้รับคำปรึกษาโดยไม่ต้องมีขั้นตอนยุ่งยาก เหมาะสำหรับปัญหาสุขภาพที่ไม่ฉุกเฉินมาก และไม่หนักหนาจนเกินไป แต่คลินิกจะมีไว้เพื่อรับรักษาเท่านั้นหรือ คลินิกหมอครอบครัวอีกมิติหนึ่งของคลินิกที่แตกต่างจากคลินิกในความเข้าใจของคนทั่วไป เป็นคลินิกที่สร้างสมดุลของงานดูแลสุขภาพ ให้มีทั้งรับผู้ป่วยเพื่อรักษาโรค และรุกสู่ชุมชนเพื่อสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรค คลินิกหมอครอบครัว มีทีมหมอครอบครัวที่มีแพทย์เวชปฏิบัติครอบครัวเป็นที่ปรึกษา ทำให้ประชาชนทุกคนในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ได้มีหมอครอบครัวดูแลสุขภาพ นอกจากนี้ คลินิกหมอครอบครัววัดพระญาติการาม ยังทำหน้าที่เป็นแม่ข่ายให้กับกลุ่มรพสต.ที่รวมกันเป็นเครือข่าย หรือ Primary Care Cluster อีก ห้า แห่ง ได้แก่ รพสต.หันตรา รพสต.บ้านเกาะ รพสต.คลองสวนพลู รพสต.ไผ่ลิง และรพสต.เกาะเรียน เพื่อให้รพสต.เหล่านี้มีแพทย์เวชปฏิบัติครอบครัวเป็นที่ปรึกษาเช่นเดียวกัน แพทย์เวชปฏิบัติครอบครัว สาม คน จึงมีประชากรในความดูแลประมาณ สามหมื่น คน นอกจากแพทย์เวชปฏิบัติครอบครัวแล้ว ทีมหมอครอบครัวยังมีพยาบาลเวชปฏิบัติ ทันตแพทย์ ทันตาภิบาล เจ้าพนักงานเภสัช นักกายภาพบำบัด แพทย์แผนไทย นักวิชาการสาธารณสุข ซึ่งเป็นการรวมทีมจากโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอพระนครศรีอยุธยา ร่วมมือกันเพื่อพัฒนาบริการในระดับปฐมภูมิ คลินิกหมอครอบครัวมีสมาชิกอยู่ที่บ้านทุกหลังในเขตชุมชนที่รับผิดชอบ เชื่อมโยงเครือข่ายการทำงานโดยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน งานของคลินิกหมอครอบครัวได้แก่ งานส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค เป็นหัวใจสำคัญของคลินิกหมอครอบครัว แม้นับวันผู้ป่วยโรคเรื้อรังจะเพิ่มมากขึ้น แต่การป้องกันก่อนการเป็นโรคนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งต่ออนาคตของชุมชน และยังรวมถึงการให้ความรู้เรื่องสุขอนามัย สุขภาพช่องปากและฟัน การป้องกันโรคต่างๆที่ป้องกันได้ด้วยวัคซีน และการปรับปรุงสภาพแวดล้อมเพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออก งานตรวจรักษาและให้คำปรึกษา โดยแพทย์และพยาบาลเวชปฏิบัติ ใช้แนวคิดเวชศาสตร์ครอบครัว คือการดูแลที่เป็นองค์รวม มีการใช้แฟ้มครอบครัวและผังเครือญาติ เพื่อให้การดูแลสุขภาพได้คำนึงถึงบริบทที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วย ทั้งในระดับครอบครัวและชุมชน ในการรักษา นอกจากยาจะเป็นปัจจัยสำคัญแล้ว การให้สุขศึกษาเพื่อปรับพฤติกรรมให้เหมาะสมกับโรค ก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ผู้ป่วยโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง จำเป็นต้องได้รับความรู้เรื่องโภชนบำบัด การชะลอไตเสื่อม และตรวจสุขภาพประจำปี รวมทั้งการตรวจพิเศษ คือการตรวจตาและตรวจเท้าสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน เพื่อให้ผลการรักษาเป็นไปด้วยดี ป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากโรค และสามารถส่งตัวไปปรึกษาแพทย์เฉพาะทางที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาเมื่อมีความจำเป็น เรียกได้ว่า คลินิกหมอครอบครัว ผู้ป่วยจะได้รับการบริการที่ครบถ้วน คือดูแลแต่แรก ทุกเรื่อง ต่อเนื่อง เบ็ดเสร็จ ผสมผสาน บริการเข้าถึงสะดวก บวกระบบส่งต่อ งานเยี่ยมบ้าน ใช้เครื่องมือทางเวชศาสตร์ครอบครัวในการเยี่ยมบ้านผู้ป่วย เพื่อประเมินภาวะสุขภาพที่บ้าน ดูแลฟื้นฟูสุขภาพ ดูแลผู้สูงอายุติดบ้าน ผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ผู้ป่วยระยะสุดท้าย และส่งเสริมสุขภาพให้กับสมาชิกในครอบครัวที่ยังไม่เจ็บป่วย โดยให้คำแนะนำถึงที่บ้าน หรือแม้แต่ในภาวะวิกฤต เช่นอุทกภัย คลินิกหมอครอบครัวก็ยังสามารถทำให้เกิดการเข้าถึงบริการด้วยการไปเยี่ยมบ้านได้ ภาคีเครือข่าย เป็นเสมือนหุ้นส่วนที่ให้ความร่วมมือในการดำเนินงานคลินิกหมอครอบครัว ให้ความช่วยเหลือทั้งในด้านงบประมาณ ความร่วมมือในการทำงาน โดยมีผลกำไรคือสุขภาพที่ดีของประชาชนทั่วทั้งชุมชน และไม่มีคนในชุมชนถูกทอดทิ้งหรือถูกละเลย
นะคะ บริการดีมาก ก็ไปไปที่ไรก็ไม่เห็นมีปัญหาอะหมอก็เจอหมอดีนะ รักษาดี หายดีด้วย <laughs> ถ้าเกิดว่าอาการแย่มาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเขารักษาไม่ได้นะเขาก็จะเรียกรถให้เลย
ก็มีดบาดมือฟันมือไปเย็บไปอะไรแล้วเขาก็ ให้ความสะดวกดีทำแผลดีตัดไหมดี
ก็เขาก็บริการดีหมอเขาก็ตั้งใจ บริการให้อะนะรักษาก็รู้สึกว่าเขาตั้งหมอเขาตั้งใจดีเหมือนกัน
ฝากขอบคุณที่ให้การช่วยเหลือดูแลอย่างดีครับ
อ๋อฝากขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ ที่บริการดีมากให้บริการกับประชาชนดีค่ะ
คลินิกหมอครอบครัว เป็นสถานที่ที่อยู่เคียงข้างชุมชนมานาน จนเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน ทำให้ประชาชนในเมืองที่เต็มไปด้วยผู้คนแห่งนี้ สามารถเข้าถึงบริการทางด้านสุขภาพได้มากขึ้น ลดความแออัดของโรงพยาบาลจังหวัด คลินิกหมอครอบครัว แบบรพสตวัดพระญาติ คือสถานที่เล็กๆ อยู่ใกล้ๆ เป็นความอบอุ่นใจของชุมชน เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพดี พึ่งพาตนเองได้ในเรื่องสุขภาพ นำไปสู่ครอบครัวที่แข็งแรง และชุมชนที่เข้มแข็งต่อไปในอนาคต